สวัสดีครับชาวชีเบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ วันนี้ก็อะไรจะมาจะไปประจำวันที่ สาม มีนาคมนะครับอ่ะแป๊บเดียวผ่านไป สอง เดือนแล้วฮะกับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อืม อ่านี่นะครับ แน่นอนว่าตัวใหม่ของเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็น เอลเซรล <laughs> อ่านยากใช่ไหมเลยน้องง่วงครับ แล้วก็อ่ากาวอลนะครับ อ่าสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมัดมั้งถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ถือดาบใหญ่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรจะมาจะไปบ้างนะครับ อ่ะโอเค โอ้ย โอ้ย อ่ามีเซิร์ฟเวอร์ เอาอย่างแรกเลยครับ เซิร์ฟเวอร์ปิดนะครับ ปิดยาวซะด้วย ปิดถึงห้าโมงเย็นเลยฮะ รอบนี้ ปิดตั้งแต่ อ่า ไม่มาแปลก ปิด นะ ปิดบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเหรอ เออ แปลกชะมัดเลย อ่ะ ยังไงก็อย่างนั้นแหละฮะ บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะครับ โอเค อันนี้ อ่า โอเค unit login อัปเดตนะครับ นี่นะฮะ ก็คือตามนี้เลยครับที่เราเห็นนะ อ่า ข้าม unit ไปก่อน Weekly Campaign นะครับ ก็ อุ้ย อ่ะ แจกตั๋วนะครับ แจกตั๋ว แจกตั๋ว โอ้อ๋อ อันนี้ ยู อาร์ การันตี สองใบนะครับ ที่เหลือก็คงจะเป็นการันตีธรรมดานะฮะ อ่า Day สอง อ่ะ โอเค โอเค ก็ตามนี้นะฮะ ลองดูว่าเป็นยังไง มีอะไรบ้างนะ อ่า มี ห้า summon ยู อาร์ การันตี หก summon นะ ไม่ได้โบนัสนู่นนี่นั่น แปด summon ก็คือเพิ่มทีละ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด สิบ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืม login ให้ครบทุกวันนะครับ Story Event นะครับ อะไรมาเป็น The Alligator โอ้ ไม่ใช่ Agitator Agitator นะครับ โอเค ก็จะมี job ใหม่ นี่ อันนี้ job ใหม่ใช่ไหมอ่าอืม โอเค ก็จะมี อ่า ถุงมือนะครับ แล้วก็ดาบวนกลับมานะครับ อ่า แล้วก็จะมีเหรียญด้วยนะครับ ก็คือตามปกติของอีเวนต์รายเดือนนะครับ อ่า โอเคนะฮะ อ่า โอเค โอเค อ่า โอเค อันนี้ อ่า มาดู unit นะครับ เป็น ยู อาร์ ทั้งสองตัวนะครับ เป็น อ่า ตัวหมัดมืดนะครับ หนึ่งตัวนะครับ Energist นะครับ job ใหม่นะครับ แล้วก็อันใหม่เป็น Night job ใหม่เหมือนกันเป็น Night Blade นะครับ แต่ถือดาบใหญ่เหมือนกัน จะเพิ่ม job ใหม่มาทำไมวะเนี่ย <laughs> ก็ก็ดีครับ จะได้มีอะไรดูเหมือนแบบแปลกใหม่ดีฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เป็นหมัดที่ยิง เป็นเวทเหรอ <laughs> เออตัวนี้ผมไม่เคยดูข้อมูลมาก่อนเลย ประหลาดจังเลย อาวุธเขาเป็นหมัดอันเมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็นหมัดที่บวกอ่า บวก magic อะนะอ่าอันนี้เป็นหมัดที่ใช้ magic นะครับอ่าเป็นธาตุมืดนะครับ เป็นนักเวท ก็ถือว่าเป็นนักเวทธาตุมืดแหละครับถ้างั้นนะฮะอ่าโอเคสำหรับอ่าเอซิเรลนะครับ อ่าเป็นธาตุแสงนะครับ แล้วก็เป็น Night Blade นะครับ Spell Blade แล้วก็ Dual Gunner นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ Limit Burst นะครับ Good Night Rumble ครับ สายหลับ <laughs> ลด healing นะครับ แล้วก็มีอ่า ตีดูดเลือดนะครับอ่า นี่ครับเขาบอกว่าอ่า Energy นะครับ เป็น Vanguard Magic Attacker Class นะครับ ก็คือเป็น Magic Attacker นั่นเองนะฮะ ที่ อ่า นี่เขาบอกว่า Support Ability ที่ Enhance Stat จาก Battle นะครับ อืม Aim to end battle quickly with powerful magic นะครับ อ่า โอเค ส่วน Vanguard นี่คือ Vanguard Striker นะครับ อ่า ก็คือ Night Blade นะครับ เอ๊ะ เออ Vanguard Striker นะครับ เป็น job ที่ อ่า เป็น Facilitate Advantage in Battle นะครับ โดย ป้องกันการโจมตีของหลาย ๆ type นะครับ อ่า แล้วก็ใช้ท่าดูดเลือดนะครับ ก็ลอง เดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันในวัน ก่อนวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวถ้ามันยาวมากอาจจะแบ่งเป็น อ่า คงรีวิวคู่ไปเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> สองตัวไปเลยแล้วกันครับ จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่า อ่า จะ จะจั่วกันดีไหมในวันพุธนะครับ แต่อย่าลืมว่าปลายเดือนมีอยู่นะมานะครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวจะมี ทู บี ตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครจะจั่วก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ อ่า ใครที่จั่วได้ก็จะได้ อ่า บิงโกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะมี เจ พี Mission มาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่จะมานะครับ ไหนดูซิมีอะไรอีกไหม ไหนดูซิ Ability Expression Update อันนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสองแล้ว อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้แหละฮะ อ่า เดี๋ยวดูซิมีอย่างอื่นอีกไหม ต่อไปก็เหมือนกับว่าจะลด ลดจำนวนที่แจกเพชรที่แจกต่อที่เหลือแค่อาทิตย์ละ สองพัน แต่แจกทุกวันแทนนะครับ ก็แต่ว่าดีก็ ก็เหมือนจะดีครับ มีอะไรให้ทุกวัน แต่ว่ามันก็จะลดน้อยลงไปนิดนึงฮะ โอเค อันนี้แบบ Guild War Update ด้วยนะครับ เป็น Magic Attack Up นะครับ อ่า โอเค เป็นเหมืองนะครับ เหมืองเหมือน ก่อนหน้านี้ที่ให้ฟาร์มอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ อ่า ประมาณนั้น แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตัว map จะ tileset เป็นนั้นๆ แต่ว่าความสูงความต่ำอะไรก็น่าจะต่างกันนิดหน่อย อืม ก็มีการอัปเดต Friendly Match นะครับ อ่า โอเค อย่าลืมไปเปลี่ยนตัวกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ใช้ทีมเวทอยู่แล้วก็จะสบายหน่อย อ่า โอเคนะครับ ส่วนสองตัวนี้ก็ น้องง่วงนี่น่าเหมือนกันนะ น่ารัก <laughs> อยากมีตัวธาตุแสงมากขึ้นนั่นแหละฮะ ตอนนี้ผม อืม นักเวทธาตุมืดนี่น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนจะเปลี่ยนไปใช้หมัดแทนใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราไปดู อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ มันจะเป็นหมัด เดี๋ยวเราแอบย้อนไปดูหมัดนิดนึงฮะ Dark Globe อ่ะ ดูสักหน่อยแล้วกันฮะ อ่า Dark Globe นี่ รูปแบบห่วยจัง อ่า ก็เนี่ยแหละครับ เป็นหมัดที่ Magic Attack เท่านี้แหละครับ ก็ใช้ Type Magic ไปเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ Type M ก็บวกฮิตสิบห้า ถามว่าดีไหมก็คงดีแหละมั้ง แต่ว่าไปเอาฮิตจากอย่างอื่นดีกว่านะครับ เอาพลังโจมตีเยอะเป็นตัวคูณไปเลยดีกว่านะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกแล้วครับ ฝากไว้หนึ่งอันนะครับ จะมีหรือไม่มีตัวก็จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเกิดจั่วได้ขึ้นมาแล้วอยากเล่นแล้วไม่มีอาวุธอันนี้ก็ไม่ต้องคิดจะเล่นเลยนะฮะ เพราะว่า damage มันคงจะ drop มากจริงๆนะฮะ อ่า แล้วก็บวกห้าบวกอะไร บวกห้าบวก magic attack สิบห้าด้วยครับ ก็ตามสไตล์ของเขาฮะ ส่วนอะไรจะไปมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันในนี้นะฮะ อ่า โอเค อ่า นี่นะครับ อันนี้ยังเหลืออีกแปดวันนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ อ่า แพลตินัมโบนะครับ ใครยังฟาร์มไม่ครบก็รีบฟาร์มให้ครบนะครับ อ่า จะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน Mock Shop กันบ้างนะฮะ ส่วนใน Mock Shop ก็ อ่า อีเวนต์ตรุษจีนนะครับ อ่า อย่าลืมแลกให้หมดก่อนไปนะครับ อันนี้จะไปแล้วนะครับ แล้วก็ Raid Medal นะครับ อ่า ยังเหลืออยู่ ถ้าใครมีก็ รีบๆแลกให้พอให้ตามที่ต้องการเลยนะฮะ อืม ส่วนผม ส่วนอันนี้นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ มันแค่รีของเฉยๆนะครับ ใครยังขาดอะไรก็อย่าลืมแลกกันแล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไป จั่วตั๋วที่ได้แจกมาเมื่อวานกันดีกว่าฮะ แล้วก็ผมแลกมาอีกสองใบด้วย อืม อ่า สำหรับใครที่ทำลีล่าเป็นไงบ้างครับ เจ็บปวดกันบ้างไหม <laughs> สู้ๆนะทุกคน ถ้าใครทำอ่ะ ถ้าใครผ่านแล้วก็เออ ผ่านก็ผ่านนะ อ่ะ อืม เฮ้ย อ่า เดี๋ยวไปดูตั๋วกันดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันพุธนี้นะฮะ เป็น Anniversary Pre Anniversary Part สอง จะมีอะไรมาดูดตังค์เพิ่มอีกไหมนะฮะ อันนี้ผมมีตั๋วที่แลกมาได้อยู่นิดหน่อย อ่า เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนละกัน อันนี้มันต้องได้อยู่แล้วแหละ เราข้ามเลย โอ้โห สาวๆทั้ง <laughs> แคลัม แคลัม อ่า ก็มีนี่นะครับ ไอกาออน อันนี้ยังไม่ได้ ไอรีนยังไม่ครบ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมแลกทุกวันนะครับ ผมว่ายังไงก็คุ้มที่สุดนะฮะ สำหรับ ตั๋วนี้นะฮะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีโอกาสแลกอีกเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เสียใจเหมือนกัน แจกฉาดเยอะแบบนี้ อ่า ไซเรนนะครับ แล้วนี่ นี่ นี่ ไอรีน โอ้โห ไอรีน ไอรีนเพียบเลย ไอรีนผมมีแค่ไหนเนี่ย ใกล้ละ <laughs> ใกล้จะเบรกสี่แล้วครับ ไอรีน ร้อยยี่สิบ นี่เขาว่าโหดมากอยู่นะ อืม ว่าโหดมากอยู่ แต่ว่าทำไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ร้อยยี่สิบ อย่างที่บอกครับ เป็นอะไรที่ อ่า จะต้องคิดนิดนึงครับ ว่าไม่ใช่ทำกันเล่นๆได้ เพราะว่ามันเปลืองจริงๆเนาะ เฮ้ย ลอเรนโซนี่ครบหรือยังนะ ครบแล้วมั้งป่านนี้ ควรจะครบไปตั้งนานแล้ว อ่า นั่นไง อ่า โอเคครับ อันนี้ ตัว ยู อาร์ นะครับ ใช้ไปเลยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ มันจะไม่ได้ตัวใหม่กว่านี้นะครับ มันจะได้ตัวเท่าที่มันกำหนดมานั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดองครับ ไปครับ <laughs> เชื่อว่าจนวันนี้ผมยังไม่ได้เยอะมากเลย ทำไมก็ไม่รู้ ด้วยเหตุผลใดก็ตาม โอเค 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 ก็เดี๋ยวเรา มาว่ากันนะครับ พรุ่งนี้สำหรับรีวิวตัวใหม่ทั้งสองตัวนะครับ อ่า ดูว่าควรจะอัพอะไร ควรจะใส่อะไรยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คนที่คิดจะจั่วนะ อวยพรแต่วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้อวยพรใหม่ อวยพรทุกวันนะครับ <laughs> เออ ดีครับ ดีครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นสองตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ยูนะกับทีรัตจะมานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ดูจากวันที่แล้ว หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า แต่เดี๋ยวเราลองมารอดูกันแล้วกัน อาจจะมีอีกก็ได้ ผมเล่นช่วงนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ไล่ดูตารางรีลีสแล้วครับ อ่า ผมอะไรมาก็มา ผมไม่อยากให้ล่วงหน้านะครับ กลัวเสียใจ <laughs> เออ ได้ข่าวว่ามีเรื่องอาทิตย์ที่แล้วมีเรื่อง มีเรื่องคนญี่ปุ่นดราม่ากันเรื่องดูแอนใช่ไหมว่าแบบเอาตัวกากมาเป็นคอร์สร้อยได้ยังไง แล้วคนญี่ปุ่น แล้วทางโปรดิวเซอร์ญี่ปุ่นก็แบบบอกว่า เออจะลดคอร์สให้เป็นแปดสิบ ก็แปลว่าฉาดทหารราคาครึ่งเดียวจากของเรา แล้วก็ยังจะจ่ายชดเชยให้ ห้าพัน เพชรด้วย คืออะไรวะ แล้วพวกเราเล่า แม่งไม่แฟร์เลย โกรธอ่ะ เออ ทีนี้ก็เออ แต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็คงโกรธเหมือนกันนะ เพราะว่าทางฝั่งนู้นนะเขาได้แบบตัวคอนร้อยติดกัน สามสี่ ตัวเลยมั้ง ก็ตั้งแต่มอน ตั้งแต่แม่มอน แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ไอ้นี่อีก อะไรเงี้ย มัน มัน ตัวคอนร้อยมันไม่ควรมาถี่ขนาดนั้นน่ะ มันเหมือนตั้งใจจะมาดูดตังค์ไงก็ไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ก็รอดูแล้วกันว่าทิศทางของเกมจะเป็นยังไงครับ ผมเข้าใจว่าเขาจำเป็นจะต้องมาขอโทษ เพราะว่าคนเหล่กันเยอะ แล้วก็ อ่า เกมนี้ก็คนเล่นก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนยิ่งหายไปเพราะเหตุผลนี้อาจจะเจ๊งกันได้ ก็เลยจำเป็นต้องขอโทษคือขอโทษกันขึ้นมาแหละ อะไรประมาณนี้นะฮะ เออ คือจริงๆเข้าใจว่าเกมแท็กติกอะมันไม่ใช่เป้าหมายหลักของ mainstream ของเกมเมอร์อยู่แล้วนะครับ ก็คนที่เล่นอยู่ก็คือคนที่รักจริงๆอะแหละนะ โอเค ก็เขาคงไม่อยากเสียลูกค้าตรงนั้นไปนะฮะ แต่ช่วยมาดูใจฝั่งนี้บ้างนะครับ ควรจะชดเชยให้ทุกคนที่ ที่ ที่ปั้นดูแอนไปนะครับ โดยการจ่ายเพชรคืนมาครึ่งนึงเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาคืนมาเลยคนละสามหมื่นเพชร โกรธ เออ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ใครอยากได้ขอให้จั่วได้ โชคดีด้าทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ